นิดนึงนะพอดีผมมาเมื่อก่อนพ่อแม่เขาใช้อยู่
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของบิ๊กแจ๊สนะแล้วทีนี้ผมจะ
ค่ะ
มาใช้ มาดูแลต่อ จะสอบถามนิดนึงฮะถ้าจะฉีดต้นทุเรียนเล็กเนี่ยที่ยังไม่ได้ผลผลิตเนี่ย
ค่ะ
เพิ่มพลังนี่ไม่ทราบใช้อัตราส่วนใช้ยังไงครับ
บิ๊กแจ๊สเพิ่มพลังใช่ไหมกล่องสีน้ำเงินนะคะก็น้ำ20 ลิตรก็ใส่แค่ช้อนเดียวค่ะ
น้ำ20 ลิตร20 ลิตรถ้า 200 ลิตรนะครับ
ใช่ค่ะถ้าน้ำ 20 ลิตรถ้า200 ลิตรใส่10ช้อนนะคะร่วมกับละลายพริกแผ่นดินได้เลยค่ะ
ละลายพริกแผ่นดิน200 ลิตรก็10
อ่า
ช้อนเหมือนกัน
10ช้อนค่ะอย่างละ10นะคะต่อน้ำ200 ลิตรฉีดพ่นลงดินได้เลยถ้ามีผงบิ๊กแจ๊สกำจัดเชื้อราก็ใส่ไปด้วย1ซองหรือครึ่งซองก็ได้นะคะ
อ๋อถังละครึ่งซองก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะครึ่งซองก็ได้ถ้าไม่ได้มีปัญหารากเน่าโคนเน่าอะค่ะใส่ครึ่งซองก็พอนะ
ฉีดโคนต้น กับตัว
ฉีดดินรอบๆต้นเลย
ลำต้น
ใช่ค่ะ อืมนะคะ
ฉีดใช้เฉพาะ3อย่างพอใช่ไหมฮะถ้าบำรุงต้นกับดิน
สามอย่างพอค่ะทางดินสามอย่างพออันนี้ต้นทุเรียนกี่ปีแล้วคะ
เข้าปีที่4ครับยังไม่ได้ผล
อ๋อ ค่ะก็คือทางใบก็เป็นสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะคะ
อ๋อโอเคครับ
อันนี้คุณทานโทษนะคะคุณพ่อคุณแม่ชื่ออะไรคะอยู่จังหวัดไหนเอ่ย
อยู่นครไทยพิษณุโลกครับที่เพิ่งซื้อมาล่าสุดฮะ
อ๋อ
อานงกับละคายครับ
ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อของพี่ละคายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าแล้วพี่ละ
พอดี
อ๋อก็คือมอบให้พี่ดูแลแทนใช่ไหม
ไม่เขาก็ดูแลอยู่แต่แปลงเล็กเนี่ยให้ผมมาดูแลส่วนแปลงใหญ่ที่ได้รับผลผลิตแล้วแกดูอยู่
อ๋อ ใช
ทีนี้ผม่ไม่เข้าใจการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ
อ๋อได้ค่ะโทรมาได้เลย
แล้วแกก็อธิบายนะแล้วแกอธิบายไม่ค่อยชัดเจนผมก็เลยไม่
ค่ะ อืม
เลยโทรมาสอบถามดู
ได้ค่ะยินดีเลย